สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินก้ามปูต้มกันนะครับ นี่ ไป
นี่ นี่ครับ เนื้อแน่นมากเลย นี่
อืม
อร่อยมาก เนื้อมันแน่นนะ
อืม
ข้าว กินข้าวไปแล้วเราจะมากินเนื้อกันบ้างนะ
ไหนขอดูเนื้อหน่อยเนื้อเป็นไง
นี่
อ๋อ โอเค ลองชิมสิรสชาติเป็นไงเนื้อ
น้ำปลา
นี่ใส่อะไรใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา อร่อย
นี่มันมีแบบแกะแล้วเนี่ยดูเนื้อข้างในโชว์เนื้อข้างในหน่อย ใกล้ๆ พอไม่เห็นนะเอียงข้างหน่อย
นี่เนื้อข้างใน
เนื้อข้างใน มันไม่ค่อยโฟกัส รสชาติเป็นไง
หวานหวานออกนะหวานออกเค็มๆนะเพราะน้ำปลา
<laughs> เค็มน้ำปลา
อันนี้ใหญ่มาก อิ่มไปเลย นี่ น้ำปลานิดนึง
อู้ ใหญ่มาก
ไหนกินโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ ตั้ง อธิบายรสชาติด้วยบอกเลย
เหมือนปูอัดแต่ว่ามันจะมีความกรึบ
กินหมดไหมเนี่ย
หมด
<laughs>
ไม่หมดแน่นอน
มาแล้วครับ มากินด้วยกัน
ด้วยกันนะครับมากินด้วยกันนะครับ
มาเห็นตอนดึกๆนี่ตายเลยตายแน่
ใครดูตอนดึกๆนะฮะต้องหิวแน่นอน
ส่วนที่อยู่ในแถวกรุงเทพแถวในเมืองอะไรอย่างนี้จะหากินยากหน่อยครับ แต่ว่าต่างจังหวัดนี่ก็เป็นฤดูของเขาแล้ว
เนี่ย ให้จิ้มจิ้มโชว์
นี่ จิ้มกับน้ำปลาเดี๋ยวจิ้มเยอะเค็มเปล่า
ไม่ใช่
แหม ฟินมาก
อร่อยมาก
นี่
ไหนโชว์ใหม่สิ
สมัยสมาชิก ว้าว
โอ้ยอันนี้อันใหญ่ อันนี้อันใหญ่ ดูปูต้องตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ปูนากล้ามมันถึงใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่ จิ้มไปเลย
มาจิ้มน้ำปลา
นี่
เต็มปากเต็มคำ
นี่เนื้อข้างใน
มีเนื้อข้างในอีก
จะออกเป็นมันมากกว่าข้างใน
อ๋อ มันจะมันๆใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน พ่อกินไม่ได้ <laughs> เห็นว่าพ่อแพ้ปู
ความ การกินก็จะรู้สึกออกขมๆหน่อย
ขมอะไรอ่ะ
ขออภัยนะครับ
ขมตรง
ข้างในเหรอ
เนื้อเขาตรงนี้ ที่ออกจากน้ำ
อ๋อ ที่มันติดกระดอง
ใช่ติดกระดองมาครับ
นี่ ลองเอาอันใหญ่ๆให้เพื่อนๆดูนี่อั่งเปา
เยอะ
นี่ ก็ไม่แพ้ปูทะเลเลยนะถ้าอันใหญ่ๆฮะ ปูทะเลน้อยๆเลยฮะ ปูดำอ่ะ
มีสองตัวเลยนี่
มากินคู่เลย กินโชว์เลย กินคู่อ่ะ กินให้เพื่อนๆดูหน่อย พี่ๆดูหน่อย กินคู่ สุดยอดไปเลย อร่อยมาก
เนื้อแน่นมาก
เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องหน่อยกันโอเค
กินไป6ตัวเหมือนกินไป10ตัวเพราะเนื้อมันแน่นมาก
ไม่เว้ย
นี่เลย
น้ำปลาเน้น
อืม
หนีลาดไปเลย มา อันละปู เดี๋ยว
โอ้โหเอาเนื้อใส่ไปด้วยเหรอ่ะ
ใช่
โอ้โหแพ็คคู่
ไม่ กินกับข้าวเราต้องกินแบบนี้
ๆว้าว
ไหน
มันเล็กนิดเดียว
ไม่เล็กนะใหญ่แล้วล่ะสำหรับปูนา
ไอ้ตรงนี้มันนิ่มๆด้วยอ่ะ
<laughs> ปลายกล้ามมันไง กินได้ตรงปลายกล้ามมันก็กินได้
โอ้โห ไอ้ก็ใหญ่ไม่แพ้กับอันเมื่อกี้เลย
อืม อืม
จับ
จัดเลย
ไป เค็ม
<laughs>
นะ
ดูแล้วหิวตามเลย
แต่เสียดายว่ากินไม่ได้
โอ้
อร่อย ข้างนอกจะกรุบๆข้างในจะนุ่มๆ
อืมข้างนอกจะกรุบๆข้างในจะนุ่ม
มาใส่ น้ำปลา ใส่ มาเราจะไปเดินด้วยคำสุดท้ายอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอจะอิ่มแล้วเหรอ
ไม่ครับอาจจะหมด
<laughs> ข้าวจะหมดอ่าโชว์คำสุดท้ายให้นะ
เคลียร์ก่อน
เกี่ยเออเอาแต่เนื้อ เอาแต่เนื้อเลยหลายๆอันใส่ช้อน หลายๆก้ามมารวมกัน
นี่ แล้วก็ เก็บมันออกมา นี่ คำ
โอ้โหเดี๋ยวโชว์ก่อนตอนกินนะโอ้โหคำใหญ่มาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้อนไม่พอใส่แล้ว
ไม่เป็นไร
เอา โอ้โหจับกล้ามเพิ่มด้วย นำไปด้วยกล้าม ตามด้วยข้าวโอ้โห สุดยอดเลย อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวลาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไปแค่นี้แหละครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย